สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม เป็นชุด 2 ตัวเด่นนะครับผม ในงวดประจำวันจันทร์นะครับผมที่ 18 มีนาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 15 นะครับผม สำหรับวันที่ 15 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 7 กับ 1 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 6 7 5 4 8 8 สำหรับ 67 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 54 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม ชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 488 เป็นชุด 3 ตัวบน สำหรับ 7 มา 76 นะครับผม 67 54 มาในชุดวินนะครับผมวงกลมให้อย่างดีนะครับผม แล้วก็ 88 สายเบิ้ล ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดี ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 18 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขในตารางจะมี 6 2 8 1 5 4 แอดมินจะให้อยู่ที่ 6 และก็ 8 ไม่ชอบ 6 5 ก็น่ากลัวนะครับผม แอดมินทำไปตามสูตรนะครับผมชอบก็ค่อยตาม สำหรับ 6 6 2 6 3 6 4 6 5 และก็ 6 8 สำหรับ 8 นะครับผม 8 จะมี 82 83 84 85 และก็ 87 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม มี 66 55 และก็ 22 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมจะเป็น 124 นะครับผม เป็นชุดวิน 124 แล้วก็ 284 คือชุดวินนะครับผม 983 964 แล้วก็ 865 แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 6 กับ 8 นะครับผมสำหรับ 6 63 64 65 นะครับผม สำหรับ 8 จะมี 82 83 84 เบิ้ล 6 6 5 5 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมชุดวิน 124 แล้วก็ 284 นะครับผม 964 865 แล้วก็ 285 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ